สวัสดีครับ กับผมพระธนัศวรรธน์ พรธนาสวัสดิ์ นักศึกษาคณะปรัชญาปี 1แห่งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เขตวังน้อย ขอกราบนมัสการอาจารย์ไพจิตร วันนี้ผมจะมานำเสนอ เรื่องวิชาเตโชกสิณให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันครับ สำหรับวิชาเตโชกสิณนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในวิชากรรมฐาน 40 ชนิด ในพระพุทธศาสนา คำว่าเตโชนั้นแปลว่าไฟ และคำว่ากสิณนั้นแปลว่าการเพ่ง เมื่อเราเรียกรวมกันก็จะได้ความว่าการเพ่งไฟ หรือนี่ก็คือวิชาจิตเพ่งไฟนั่นเองครับ ส่วนวิธีการฝึกฝนวิชาเตโชกสิณก็มีดังนี้ครับ ก่อนอื่นก็ให้เราสำรวมจิตให้นิ่งลงเสียก่อน เมื่อจิตใจสำรวมดีแล้วให้ตั้งใจเพ่งมองจดจ่อไปที่เปลวไฟ ให้เพ่งมองไฟไปเรื่อยๆ ต่อสู้กับความวอกแวกด้วยการภาวนาในใจว่าเพ่งไฟ เพ่งไฟ ทำอย่างนี้จนกว่าจิตใจจะสามารถยึดเหนี่ยวเอาอารมณ์เพ่งไฟนี้เป็นอารมณ์เดียวได้ โดยไม่วอกแวก และอารมณ์นี้เองจะดึงจิตใจเราเข้าสู่สมาธิขั้นแรกครับ เมื่อจิตใจของท่านเริ่มนิ่งแล้ว ให้ดูว่าเรามีอาการง่วงนอนหรือไม่ เรายังลังเลสงสัยอะไรไหม เช่นสงสัยว่าเข้าสมาธิได้แล้ว แต่จากนี้ไปจะทำอย่างไรต่อไปหนอ เป็นต้น ถ้ามีอาการเช่นนี้เกิดขึ้น นี่เรียกว่านิวรณ์ห้าครับ เป็นกิเลสอย่างหยาบที่ผู้ปฏิบัติทุกคนจะต้องเจอ วิธีแก้ที่ดีที่สุด
เฮ้ยผมเบาเสียงแล้วแต่เสียง
คือ ท่านจะต้องฝึกฝนทุกวัน ห้ามทิ้ง เพราะความล้มเหลวบ่อยๆ ง่วงบ่อยๆ สงสัยเยอะๆ จะทำให้ท่านฉลาดขึ้น ถ้าท่านรู้จักสู้กับมัน เมื่อเพ่งไฟจนจิตใจสงบตั้งมั่นดีแล้ว ปราศจากนิวรณ์ห้าได้แล้ว จิตจะเข้าสู่สัมมาสมาธิขั้นแรก ซึ่งจะสังเกตเห็นองค์ประกอบ4อย่างที่เกิดขึ้นในสมาธิครับ คือความตรึก ความตรอง ปีติ และสุขที่เกิดจากปฐมฌาน เมื่อท่านรู้จักวิธีการเข้าสมาบัตินี้แล้ว ขอให้ท่านฝึกประคองฌานให้ทรงอยู่ในอารมณ์ฌานนั้นให้ได้ยาวนานที่สุด จนกว่าจะชำนาญ ขนาดสามารถทรงฌานไว้ดั่งใจนานเท่าไหร่ก็ได้ วิชากสิณนี้เองหากท่านฝึกได้ถึงจตุตถฌานก็จะสามารถสำเร็จอภิญญาห้าได้ สามารถใช้พลังจิตแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ได้ และที่สำคัญไปกว่านั้น ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้แก่ปิงคลกฏจพราหมณ์ในตำรานะครับ แก่นแท้ของพระพุทธศาสนานี้คือฌานนั่นเองครับ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ